เสกด้วยอิมัสมิงกาเย เกสาโรมานาคาทัตตาตาโจมังสังนหารูอัตถิอัตถิมิงชังวกังเสมหังมัทเย มัทกังปิยกังกโรมาสังกังปิยกังปุพาสังอันตังอันทคุณังโอทุริยังกโรปิกังปีตังเสมหังปุตโตโลหิตังเสโทเมโทอัสสุวาโสเขโรคสามิกังสมกังนังมัตตกังมัตตเกมัตตรุขันติ ยังมีมหามกุฏอีกกิ่งหนึ่งชี้ไปทางทิศพายัพพระพุทธบวรทั้ง17พระองค์ท่านจึงลงมารักษากิ่งมะกรูดพระพุทธเจ้าเธอจึงให้เสกด้วยพระพุทธังสรณังสตูปาปังวินาศสันติธัมมังสรณังสตูปาปังวินาศสันติสังฆังสรณังสตูปาปังวินาศสันติ ยังมีมหามกุฏอีกกิ่งหนึ่งชี้ไปทางทิศอุดร พระอาทิตย์ทั้ง6พระองค์ท่านจึงลงรองสากิ่งมะกรูดพระพุทธเจ้าเธอจึงให้เสกด้วยพระคาถากุศลธรรมา อกุศลธรรมาอภยากตาธรรมาอสังวิสุโรปุสาภุภะปะหะปกานังปัจจุมจังทีกระสังอังกูอาสาเทวตานมะนะอะนกนกะกอนอะนะอะกะอัง อมิอมิเมสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะโลกนาทังมหิติโกโรกนามาสังยะถาพลัง จังกังหายเหือนสาธุเดชะบารมี ขอจงเป็นกำแพงแก้วทั้ง7ชั้นมาป้องกันตัวปวงข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหน้าและหลังพระวิภังคสังคินีพระปรมัตถคาถา พระอริยเจ้าให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์ทั้งหลายให้แคล้วคลาดวินาศสันติ สุขีพลังพระวันตุเมยังมีมหามกุฏอีกกิ่งหนึ่งชี้ไปทางทิศประจิมสาคร พระสุบวรทั้ง21พระองค์ท่านจึงลงมารักษากิ่งมะกรูดพระพุทธเจ้าเธอจึงให้เสกด้วยพระคาถาติวาโรมะขะโสสนานัง นุสติยถาสติสัมมทายะอุนุตตรังวุตโกโรตังสุนัปสัมปันนังราชา เนทสังเมสรนังอัญญังสตูปาปังวินาศสันติยังมีมหามกรูดอีกกิ่งหนึ่งชี้ไปทางทิศหรดีพระราหูทิบดีทั้ง12พระองค์จงลงมาศึกษากิ่งมะกรูดพระพุทธเจ้าเธอจึงให้เสกด้วยนโมพุทธายะยะถาพุทโมนะกินนุสันตรามาโนวาหุโรจันทังประบุญจตุสัสสิวิสังครูโปสัมภโมกินโนปีโทโมสาสนังตุ ยังมีมหามกุฏอีกกิ่งหนึ่งชี้ไปทางทิศทักษิณพระฤหัสบดีภูมินทร์เก้าพระองค์ท่านจึงลงมารักษากิ่งมหามกุฏพระพุทธเจ้าเธอจึงให้เสกด้วยพระคาถานักขัตยขภูตานังปาปะกหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปัฏฐเว ยังมีมหามกุฏอีกกิ่งหนึ่งชี้ไปทางทิศอาคเนสาครพระเสาทั้งบวรทั้ง11พระองค์ท่านจึงลงมารักษากิ่งมกุฏพระพุทธเจ้าเธอจึงให้เสกด้วยพระคาถาอิราชาตตารสา อหังจตารโรทินังปิสัมปุโรปุสสะมุโสมนักริขาโทพระสัมสัมวิสเทภาทุภาวะคะวาโทโนอัมมะมะมาอะนุสานุสติปัทมังกิโลมกังชาตังมะอะอุ ยังมีมหามกูฏอีกกิ่งหนึ่งชี้ไปทางทิศทั้งแปดมกูฏนั้นเล่าก็ชี้ไปทางทิศบนอาการพระเกียรติการก้าวนฤมาศขออัญเชิญท่านจงลงมารักษาพระพุทธเจ้าเธอจึงให้เสกด้วยพระคาถาปทุมโรตะเทวตานังอาคเนจาตุโรทักขิเนยะ ขันแล้วเมื่อเอามกูฏมาชำแหละเป็นเสียงเสียงเสียงหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยบางลูกก็เบาบางลูกก็น้อยบางลูกก็เท่าลูกมะพร้าวบางลูกก็เท่าลูกเต่าตาลบางลูกก็เก่ากรึงบางลูกก็ไปจนถึงเป็นสง่าราศีประดุจดังแก้วไพฑูรย์บางลูกก็ตลบไปจนถึงชั้นดาวดึงสวรรค์ล้องลั่นให้เฟื่อฟ้าป่าชาในบารมีให้บังเกิดเป็นมหามงคลบางลูกก็สนั่นหวั่นไหวประดุจดังเสียงกรองบางลูกก็มีฤทธิ์เท่าขุนเขาคีรี ขันจึงได้เสกด้วยพระคาถานี้แล้วทุกพระคาถาจึงมีมหามงคลจึงตีกองขึ้นไปถึงสามลาจนไปถึงชั้นเทวดาลงไปตามน้ำในขันสาครพรหมคูหาอันมีฝูงปาวารี แม่น้ำเหล่านั้นทั้งสี่ทวีปทั้งสี่ทิศดึงให้ไหลไปในดงภูพาพเวทะทิศหนหลังให้ไปถึงชมพูทวีปการข้าพระเจ้าจะได้บารมีแห่งพระพุทธเจ้าจะได้เสด็จลงมาทำน้ำพระพุทธมนต์เก็บเอาใบส้มปล่อยใบมะกรูดใบเงินใบทองใบหน้าใบกรวยนางคนนั้นเธอจึงให้ไปชี้เอามิ่งชิงพระขวัญเสด็จมาแล้วขึ้นให้ยื่นแก่พระยายมพระยายมยื่นให้แก่พระการพระการยื่นให้แก่หมอตำเยหมอตำเยยื่นให้แก่พระฤาษีพระฤาษียื่นให้แก่ครูกูชื่อพระฤาษีทั้ง108พระองค์ท่านจึงให้กูมาประสายุ้งข้าวและยุ้งฉางทั้งยุ้งปลาให้มากายกองให้เนืองนองอยู่ในสถานที่นี้เธอจึงให้กูเรียกพระขวัญเจ้าเอ๋ยจงมาอยู่ดีกินดีสุขเกษมเปรมปีอย่าได้มีทุกเพศภัยพ้องพาทั้งหลายมากำกลายกูจะประสาครังเงินเงินก็ไหลมาเป็นกองกองกูจะประสาครังทองทองก็ไหลเมื่อเดืองนองทั้งผ้าไม้แพรพันก็อยู่ไม่ขาดสายอีกระทั่งจะทำสิ่งหนึ่งประการใดให้สำเร็จสำเร็จผลทุกสิ่งทุกประการ กูจะประสาคนเกิดปีชวดให้เป็นหนูอยู่รูกูจะประสาคนเกิดปีฉลูให้เป็นโคอยู่รูกูจะประสาคนเกิดปีขานให้เป็นพญาโคกเสือป่ากูจะประสาคนเกิดปีเถาะให้เป็นพญากระต่ายทองกูจะประสาคนเกิดปีมะโรงให้เป็นพญามะโรงม้ากูจะประสาคนเกิดปีมะเสงให้เป็นพญาบูเปรี้ยกูจะประสาคนเกิดปีมะเมียให้เป็นพญาม้ามีแก้วกูจะประสาคนเกิดปีแพะให้เป็นพญาแพะกูจะประสาคนเกิดปีวอกให้เป็นพญาลิงอยู่ป่ากูจะประสาคนเกิดปีละกาให้เป็นพญาไก่ทอง กูจะประสาคนเกิดปีหมาให้เป็นหมาทองนพคุณกูจะประสาคนเกิดปีกุลให้เป็นหมูมีแก้วคันกูจะประสาแล้วเธอจึงให้กูประสาคนที่เป็นไข้เป็นโรคภัยไข้เจ็บคนตายเนืองนองให้หายให้คลายขาดกูจะประสาคนเกิดคนโง่คนเขาให้เป็นคนฉลาดกูจะประสาคนนอนขี้เศร้าต้องอธิกรณ์ต้องสะต้องพานต้องเจ้าต้องเรือนกูจะประสาประขันเงินให้เป็นประขันทองมาคุ้มเก้าเกษา กูจะประสาเงินกูจะประสาทองกูจะทำสิ่งหนึ่งประการใดด้วยการอธิษฐานจิตให้เป็นมหามงคลสาธุตีนิสิงเหมะอัปุนบัดนี้กูจะอัญเชิญพญาราชสิงโหทั้งสามพระองค์ลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชาณเตพุทธังประสิทธิจงกำจัดธรรมังประสิทธิจงกำจัดสังฆังประสิทธิจงกำจัดสัตนาเคสตาวิปสูข้าพเจ้าขออัญเชิญพญาภุชงค์ทั้งเจ็ดพระองค์เสด็จลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชาณเตพุทธังประสิทธิกำจายธรรมังประสิทธิกำจายสังฆังประสิทธิกำจายสังฆังประสิทธิจงกำจายปัจจเพชรลูกันทีกระสังอังอุข้าพระเจ้าขออัญเชิญเพชรลูกันทั้งห้าพระองค์ลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชาณเตพุทธังประสิทธิจงคุ้มธรรมังประสิทธิจงคุ้มสังฆังประสิทธิจงคุ้มจตุเทวานมะมะทะข้าพระเจ้าขออัญเชิญท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์เสด็จลงมาตั้งพิธีทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชาณเตพุทธังประสิทธิจงกันธรรมังประสิทธิจงกันสังฆังประสิทธิจงกัน อัจฉวัจจชราตีกลสังสุสุสวาทีข้าพระเจ้าขออัญเชิญพระยาทั้งหกเท้าท่านจงทรงเสด็จลงมาช่วยยกพระปิฎกกันไตรเสด็จลงมาในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชาณเตพุทธังประสิทธิจงรักษาธรรมังประสิทธิจงรักษาสังฆังประสิทธิจงรักษาปัญจอินทาพมาปัจจุข้าพเจ้าขออัญเชิญพระอินทร์ทั้งห้าพระองค์จงลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชาณเต เอกยังขาข้าพระเจ้าขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณอันมีฤทธิ์ศักดาเป็นนายใหญ่แก่ฝูงผีทั้งหลายฝูงผีทั้งหลายย่อมสยบนบนอบเกรงกลัวสุขซ่อนทุกตัวตน ลงมาช่วยทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชาณเตสัพพะเทวาปีศาจเทวาอิติปิโสพระกวาธรรมมิกราชาจงภูติเปกลียุเค มนุสสานังยังขาพาหูโสโรปีศาจ ปรายันตินราชเทวตาอาสังวิสโรปุสะภุพะ ขออัญเชิญเทวดาทั้งเก้าพระองค์อันรักษาอยู่ในทิศทั้งสี่สถิตอยู่ในห้วงเหวผาป่าไม้ดงดอนในฟอกฟองน้ำพระมหาสมุทรสาครนาที ที่พารักเที่ยวพิขาจรอยู่สิ่งขอนต้นไม้ใหญ่ขออัญเชิญท่านจงเสด็จลงมาช่วยดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเคืองดับแค้นขอให้ห่างหายอย่าได้มีพิษมีเพศมีโพยมีภัยขอให้มีแต่ชัยยักษ์มงคลเสด็จลงมาทำการมงคลลงในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชาณเต ปัญจพรหมาสหัสตีชาข้าพระเจ้าขออัญเชิญพระพรหมทั้งห้าพระองค์เสด็จลงมาช่วยชี้ช่องทั้ง16ชั้นฟ้าสุราไร คันได้ยินเสียงร้องกองประกาศของข้าพเจ้าและกายธาตุสังขารที่ทำน้ำมนต์อยู่หน้าบ่อใหญ่ ขอให้อยู่ไม่ได้ลงมาใส่ในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชานเตเทวราชาพุทโธข้าพเจ้าขออัญเชิญกษัตริย์ทั้งสองอันทรงครองราชสมบัติทั้งจักรพรรดิราชเจ้าอันเรืองยศถวายพระโกศลแก่พระพุทธองค์พระสัมมาสัมพุทโธอรหังสุคโตพระควาพระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ฝากไว้ในพระศาสนากษัตริย์ทั้งสองอันของราชสมบัติคุณพระมหากษัตริย์ทั้ง12พระองค์ไม่ได้บัวหมองขออัญเชิญท่านทั้งสองจงลงมาช่วยดับทุกข์โศกโรคภัยอันเคืองแค้นอย่าได้มีทุกข์มีเพศมีภัยมีแต่ชัยยะมงคลลงมาทำการมงคลในหม้อน้ำมนต์ประสิทธิวิชานเต อัฏฐอรหันตังสัพพเสวะเสตตาขออาราธนาพระอรหันต์ทั้ง8พระองค์พระทรงเสด็จอุทิศพระสถูปรูปพระเจดีย์พระสิทธาธาตุพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระอนุรุทธเถระขออาราธนามาสงลงในอุทกะขอให้เป็นน้ำทิพย์สุราไรสะกดจิตสะกดใจบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์ใจตั้งอยู่ในกองบุญปัญจพุทธานามามิหังนะโมพุทธายะขออาราธนาพระเจ้าพระทั้งห้าพระองค์จงเสด็จลงมาปราบมารทุลีทั้งโมโฟงผีราชโทษทั้งผีพูดและผีพายทั้งเปรตอสูรกายและมารยา อันกระทำทั้งโรคาอันตรายสัพพมุตทั้งหลายขอให้แคล้วคลาดในทั้งอุบาทจันไรทั้งบุญไสอันเขาชัยมาทำทั้งเบื้องต่ำและเบื้องบนทั้งมุนผีและขุนคนทั้งผ้ายันและอาถรรพ์ก็ฟังไม่ตามหนทางและที่นอนก็ลงสัมปันและพระผู้มีพระภาคเจ้า จงเสด็จลงมาทำลายขอให้พ่ายแพ้ในพระอวิชชากูจะราธนาประสงค์อันทรงศีลบริสุทธิ์เข้ามานั่งตั้งพิธีตั้งน้ำในสามโมปกรณีประจำได้สายศีลและมงคลบนดอกของหม้อนำไว้ทั้งสามชั้นกูจะล้างโทษทันอันตรายขอให้สูญหายในเดชะคุณพระพุทธเจ้าทั้ง56คุณพระธรรมเจ้าทั้ง38คุณพระสงฆ์เจ้าทั้ง14ขอเดชะบารมีจงมาดับสารพัดทุกสารพัดโศกสารพัดโลกสารพัดภัยสารพัดอัปปีเสนียดจันไดหุโรโรสวาหายะหุโรโรสวาหายะหุโรโรสวาหายะสาธุสาธุสาธุณการบัดนี้ข้าพระเจ้าจะได้ขออำนาจพระบารมีแห่งเทวดาทั้งสี่ทิศแปดทิศจงมาประสิทธิ์ประสาทสัพพมิ่งสัพพมงคลใจโอมพระอิศวรพระนารายณ์พระกาศเจ้าพระอาทิตย์พระเสาร์พระอังคารพระภูผาศัตรูทั้งหลายยิงชายผู้ร้ายกำราบด้วยอำนาจพระบนโอมพระมหาการเทวะโอมระงอกมหาระงอกโอมระงับมหาระงับ โอมสิทธิปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้าข้อฟ้าปู่เจ้าข้อพญาองค์บรมครูประสีทั้งแปดพระองค์ท่านจงลงมาประทานพรให้แก่กูแก่คุณแก่ใสแก่น้ำแก้บงแก้รูปไม้ขึงไม่ตึงตาแก้ชันนรงฝานานาแก้เสียมละไม้ปางแก้รูปยักษ์และรูปคนแก้รูปเสือและรูปหนังเขาฝังลงหม้ออัคระลงชันนรงค์คูปือแก้ด้วยกระบอกไม้ทิ่มผีแก้ได้พรหมจารีและสาวใหม่แก้ได้แก้ไหมอันฝังไว้ในป่าช้าปากประตูหัวกระไดฝังไว้ใต้ที่นอนฝังไว้ในดินนอนที่คุมขังสักกะปลายพังดงฝังไว้ตามสองฝั่งพ คงคาทำในเนื้อทำในหนังทำในไร่ทำในนาฝังไว้บนจอมปลวกริมรั้วรั่วใต้ทุนกระไดและมุมบ้านฝังไว้ใต้ตะพานริมบานประตูริมคูและริมบ่อมึงย่อมประสบคนอยู่ไม่ได้ บัดนี้จะได้ถอดถอนซึ่งอาถรรพ์มาดินให้กลับไปดิน มาน้ำให้กลับไปน้ำมาลมให้กลับไปลมมาไฟให้กลับไปไฟเขาใช้คุณใสเสนียดอัปปีจันไรของดำของต่ำของขาวเขาใช้มาอย่างไร กายธาตุสังขารที่ร่วมพิธีนี้ตกต้องพระเคราะห์นอกพระเคราะห์ในเสนียดอัปปีจันไร ให้ ดับไป ถอนไป ดับไป ถอนไป เสนียดคุณใส อัปปีจันไร ให้ดับถอนออกไปณบัดนี้เกิดแต่สิ่งมงคลความเป็นมงคลบังเกิดยังมณฑลสถานพิธีนี้ ด้วยเถิด ครอบจักรวาล สิโรเมพุทธเทวจานาราสีพรหมเทวตาหัตถยังนารายะอเทวะทเวอเทพระเมสุรามาเทวิสนุกันเทวะสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะมะอะอุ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 สีธิสีธิสีธิฤทธิเทวตายาชาขออำนาจบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าจงมาทำน้ำพระพุทธมนต์ในขันนี้และขันใหญ่ให้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ นะโมเมสัพพเทวานังสัพพรัตเทวตาสุริยันจันทังประมุจตุสันติภูโมเทวานังสัพพพุทธราภาสัพพสิทธิสุปชีวโกจะมหาราภังสัพพทุกขังวินาศสันติโสโรราหูเกตุจะมหาราภังสัพพทุกขังวินาศสันติลัคนานะอหังวันทาสัพพทานวคหะจะเทวตาสุริยันจันทังประมุจตุสัพพเทวนังสัพพสิทธิระวันตุเม สุ โต อะระหะพุทโธ โลกัสสะ สรณะกันตัง ปุตตะกาโม ลภี ปุตตัง ธนะกาโม ลภีธนัง อัตถิ กายเย อายะ ยายะ วตานังปิยะทังสุตวา อิติปิโสภควา ยะ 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 ยะขราชา เวสสะพุทธะ ข้าแต่พระอากาศอะไร โอพระพิราชยักษ์สี ยักษ์สาบรมครูฝ่ายเทพอสูร รับบรมครูฝ่ายเทพอสูรลงมาประทับ ทุกพาดณ บัดนี้ องค์การเทวราชายักษ์ อสุรา ลุยยักษ์ ถอนยักษ์ เนวรายะ กัสสเตนะ อุกาสสานังโหโรยังเทวตานังอรเนยะ ทะเนหัทรายะ ยักข เมนังตัสมัยยะ หโรกุรัมปเตวตานังสวรังยะฐานังติ สัทธิสถานามังยะฐานังเทวรานัง ทุกขราเตหิ เมยัง เหรียญทุกเหรียญ ปลุกเสก ด้วยเทวาภิเษก ขอปาฏิหาริย์ จงบังเกิด สิทธิ พุทธัง อธิฐานัง ธัมมัง